ช่วงคุยให้เคลียร์ในวันนี้ค่ะ เราจะมาติดตามในเรื่องของประเด็นสุขภาพค่ะ อีกหนึ่งโรคนะคะ ที่คนไทยเนี่ยหลายๆคนได้ยินกันมาในระยะหนึ่งว่าเป็นโรคที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยเขาเป็นกันเยอะนะคะ นั่นก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาติดตามประเด็นในเรื่องของรู้ทันโรคหัวใจก่อนที่จะสายเกินแก้ค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พงษ์พันธ์จิตธรรม หัวหน้าหน่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นแพทย์หญิงณัฐกรทรงสิริสุข อายุรแพทย์โรคหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งในขณะนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ต้องบอกว่าทั้งสองท่านวันนี้เราได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านเป็นคุณหมอบอยกับคุณหมอกวางนะคะ ในวันนี้ต้องขออนุญาตเรียกเป็นชื่อเล่นนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เรามาติดตามกันก่อนค่ะ อยากสอบถามคุณหมอบอยว่าโรคหัวใจคืออะไร และโรคหัวใจเนี่ยมีกี่ประเภทคะ
ครับจริงๆโรคหัวใจก็เอ่อถ้าเป็นคนทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็มักจะคุ้นชินกับพวกเส้นเลือดหัวใจตีบหรือว่าหัวใจขาดเลือดแต่ว่าจริงๆถ้าเราแบ่งตามโครงสร้างก็มีเยอะฮะตั้งแต่โรคเยื่อหุ้มหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจการนำไฟฟ้าหัวใจผิดปกติบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจโดยตรงลิ้นหัวใจผิดปกติก็ยังได้ครับพวกนี้ก็จะมีอาการแตกต่างกันไปแล้วแต่ตัวโรคแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็มักจะคุ้นชินหรือว่าเห็นบ่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ในกรณีพวกเส้นเลือดหัวใจตีบที่มาด้วยอาการแน่นหน้าอกอะไรเงี้ยครับอืม
อืม แล้วอย่างโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยค่ะ มีผลมาจากอะไร เกิดจากพฤติกรรมการกินของเราหรือว่าการใช้ชีวิตของเรายังไงไหมคะ
เอ่อจริงๆก็มีหลากหลายปัจจัยฮะทั้งปัจจัยที่เราสามารถที่จะควบคุมได้แล้วก็ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็เอ่อที่ชัดๆหรือว่าที่เห็นบ่อยๆก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพฤติกรรมเรานี่แหละครับพวกอาหารการกิน
ค่ะ
การใช้ชีวิตเช่นบางคนก็อาจจะชอบเอ่อทานของเอ่อมันปิ้งย่างบ่อยๆขาดการออกกำลังกายเป็นโรคอื่นๆตามมาของหวานเบาหวานความดันไขมันพวกเนี้ยฮะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญก็พวกบุหรี่พวกนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดเส้นเลือดหัวใจตีบได้บ่อย
อืม อืม
อื่นๆก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เอ่อเป็นโชคชะตาก็ได้ครับอย่างเช่นพันธุกรรมบางคนมีประวัติในครอบครัวหรือว่าอายุที่เพิ่มขึ้นพวกนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันครับ
ค่ะ อืม
อืม
อืมครับคุณหมอบอยครับอันนี้อยากสอบถามว่าอาการเบื้องต้นสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจสำหรับอ่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่อาจจะชมอยู่เราจะสังเกตตัวเองได้ไงว่าเฮ้ยเราเริ่มเป็นโรคหัวใจแล้ว
ครับอันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันมีหลากหลายชนิดหลากหลายตัวโรคนะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบที่เจอบ่อยๆก็อย่างเช่นกรณีถ้าเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบอ่าคนไข้ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาด้วยอาการแน่นหน้าอกลักษณะก็จะเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับตรงกลางบางคนอาจจะมีรู้สึกว่าร้าวไปที่กรามร้าวไปที่ไหล่มักจะเป็นตอนที่เราออกกำลัง
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็เอ่อบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเหนื่อยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
อยู่ๆก็เอ๊ะทำไมวันนี้เหนื่อยจังทำงานไม่ค่อยได้ซึ่งพวกนี้ครับก็เป็นปัจจัยเอ่อเป็นอาการเตือนของเส้นเลือดหัวใจตีบครับ
ครับ
อืม แสดงว่าเบื้องต้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแน่นหน้าอก
ครับ
รวมไปถึงการทำงานที่ปกติที่เราเคยทำแล้วเราไม่ได้มีเอฟเฟกต์ถึงในเรื่องของการเหนื่อย
ใช่ครับ
หลังๆพอเราเริ่มเหนื่อยเนี่ยให้เราสงสัยไว้ก่อนว่าเราอาจจะมีภาวะของโรคหัวใจแต่อย่าเพิ่งปักหลักเชื่อนะคะว่าเราเป็นโรคหัวใจจะปักหลักได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับคำยืนยันแล้วก็คำวินิจฉัยจากแพทย์เท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อืม ค่ะทีนี้ค่ะอยากถามคุณหมอกวางค่ะว่าพฤติกรรมในการใช้ชีวิตแบบไหนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่าที่มากกว่าคนอื่นๆมากที่สุดคะ
ก็สำหรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจนะคะ ก็หลักๆก็คือพฤติกรรมทางสุขภาพนะคะปัจจัยที่สำคัญก็อย่างเช่นการสูบบุหรี่นะคะ
ค่ะ อืม
การสูบบุหรี่เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้สูงมากนะคะ
ครับ
อื่นๆก็จะเป็นพฤติกรรมทางสุขภาพเรื่องการทานอาหารนะคะ เช่นทานอาหารที่มีรสเค็มจัดนะคะ มีไขมันสูงนะคะ อื่นๆก็จะเป็นพฤติกรรมการสุขทางสุขภาพ อย่างเช่นว่าไม่ออกกำลังกาย พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าอยู่ในสภาวะที่เครียดนะคะ พวกนี้ส่งผลต่อการเกิดโรคหัวใจได้ทั้งนั้นค่ะ
อืม
ความเครียดก็สามารถส่งผลได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความเครียดส่งผลต่อโรคหัวใจได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีการทำให้มีการสร้างฮอร์โมนบางอย่างที่ผิดปกติ และทำให้หัวใจเนี่ยอยู่ในสภาวะเครียด หรือว่ากระตุ้นให้ภาวะหัวใจ เกิดการกำเริบ หรือว่าผิดปกติขึ้นได้เช่นกันค่ะ
ครับ
อืมทีนี้เคยได้ยิน อีกหนึ่งโรคที่เกี่ยวกับหัวใจนั่นก็คือโรคของหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อืม
อันนี้คือมันมีสาเหตุเกิดมาจากอะไรคะคุณหมอกวาง
โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยจริงๆมีหลายประเภทนะคะนะมีทั้งประเภทที่สัมพันธ์กับปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะบางชนิดสัมพันธ์กับปัจจัยทางพันธุกรรม
ค่ะ อืม
แต่ว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะในบางชนิดอาจจะสัมพันธ์กับช่วงวัยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่าการมีโรคทางอายุรกรรมอื่นๆร่วมนะคะ เช่นเบาหวาน ความดันสูงนะคะ หรือว่าภาวะอ้วนเองนะคะ ก็เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเช่นเดียวกันค่ะ
อืมแล้วอ่าอาการเบื้องต้นของหัวใจเต้นผิดจังหวะมีวิธีการสังเกตยังไงบ้างคะ
ก็อาการนำของหัวใจเต้นผิดจังหวะนั้นมีได้หลากหลายนะคะ ตั้งแต่ว่าเริ่มรู้สึกใจสั่นนะคะ
ครับ
หรือว่าเริ่มรู้สึกว่าหัวใจ เต้นไม่สม่ำเสมอนะคะ บางคนอาจจะมาด้วยอาการเหนื่อย หรือว่าอาการน้ำท่วมปอด หรือว่าภาวะหัวใจล้มเหลวได้ หรือว่าอย่างรุนแรงที่สุดก็อาจจะมาด้วยภาวะ เป็นลมหมดสติ หรือว่ามาด้วยภาวะ หัวใจล้มเหลวต้องปั๊มหัวใจหรือช็อคไฟฟ้าหัวใจก็มีค่ะ
อืม
อืมก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะถ้าสมมติว่าเรามีการดำเนินชีวิตตามปกติอย่างเมื่อก่อนเราใช้ชีวิตตามปกติเราไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการเหนื่อยหรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตตามปกติขึ้นมาเนี่ยเราเริ่มมีการอาการผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างที่คุณหมอบอกไปก็คือให้รีบไปพบแพทย์นั่นเองนะคะ
ครับ อา ถ้าสมมุติว่าพบแพทย์เสร็จแล้ว แล้วเรา ปรากฏว่าเราเป็นโรคหัวใจ เราจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างครับคุณหมอ?
ก็มีขั้นตอนในการที่จะรักษาโรคหัวใจนะคะ เริ่มอย่างแรกก็คือว่าเราจะต้องทำการตรวจวินิจฉัยก่อนนะคะว่าโรคหัวใจที่เป็นนั้นเป็นแบบไหนนะคะ
ครับ
เป็นโรคหัวใจในกลุ่มไหน เนื่องจากว่าโรคหัวใจเนี่ยมีหลายกลุ่มหลายประเภท แต่ละกลุ่มแต่ละประเภทเนี่ยมีการรักษาที่ไม่เหมือนกันนะคะ รวมถึงการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่ไม่เหมือนกันนะคะ กลุ่มโรคหัวใจบางกลุ่มจำเป็นที่จะต้องฉีดสีหรือว่าตรวจเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ เช่นกลุ่มหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ บางกลุ่มอาจจะต้องเอ่อต้องการการตรวจทำคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ Echocardiogram นะคะ หรือบางกลุ่มจำเป็นจะต้องตรวจด้วยการใช้เครื่องติดตามการเต้นของหัวใจนะคะ
อืม
หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็น Holter Monitoring นะคะ แต่ละอย่างเนี่ยมีข้อบ่งชี้ของการตรวจเพื่อให้ได้การวินิจฉัยของกลุ่มโรคหัวใจที่แตกต่างกันค่ะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณวิจารณญาณของแพทย์ผู้ตรวจค่ะ
ครับ
อืมทีนี้มาถึงในเรื่องของการตรวจสุขภาพหัวใจบ้าง เราจะต้องมีการดำเนินการอย่างไร แล้วก็อายุเท่าไหร่ถึงจะไปตรวจได้บ้างคะคุณหมอบอยคะ
ครับก็จริงๆถ้าสมมติว่าเรายังไม่เคยมีพวกประวัติโรคประจำตัวหรืออาการผิดปกติถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเช็คสุขภาพปีละครั้งเป็นอย่างน้อยฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงหรือเริ่มผิดปกติละเคยมีประวัติความเสี่ยงสูงที่อาจจะเป็นบางครั้งอาจจะต้องตรวจถี่กว่านั้นนะครับโดยเฉพาะคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นถ้าผู้ชายก็อาจจะประมาณสักสี่สิบห้าปีนี้ก็เริ่มมีปัจจัยเสี่ยงละเราอาจจะต้องพิจารณาตรวจสุขภาพประจำปีครับถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะลองดูว่าเราเอ่อเริ่มใกล้วัยหมดประจำเดือนหรือยังพวกนี้พอหมดประจำเดือนเนี่ยฮอร์โมนของผู้หญิงลดลงปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจก็จะเพิ่มขึ้นครับ
อืมแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรแต่ว่าเราอยากตรวจเราสามารถเดินไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยไหมคะว่าขอมาตรวจสุขภาพหัวใจค่ะอย่างนี้เลยได้ไหมคะ
อ่าได้นะครับก็แต่ว่าพวกโปรแกรมหรือว่าการตรวจแต่ละอย่างก็อาจจะพิจารณาเป็นรายๆไปแต่ถ้าในแง่ของการตรวจสุขภาพเนี่ยถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงก็สามารถที่จะไปทำนัดหรือว่าตรวจเช็คสุขภาพประจำปีได้ครับ
อืม ค่ะ อืม อืมก็คือถ้าใครมีความกังวลนะคะว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพหัวใจเป็นอย่างไรก็สามารถไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ขอตรวจสุขภาพหัวใจแต่ว่าการตรวจเนี่ยทางหมอก็จะต้องพิจารณาว่าอ่ามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนถ้าสมมติว่าอ่าผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพดีเนี่ยการตรวจก็อาจจะเป็นการตรวจเบื้องต้นแต่ถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของหัวใจอยู่แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะต้องตรวจละเอียดหน่อยเพื่อที่จะได้ป้องกันโรคที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะการใช้ชีวิตของคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจเนี่ยค่ะเขาสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนที่สุขภาพแข็งแรงทั่วไปหรือว่ามีข้อห้ามข้อควรปฏิบัติอะไรไหมคะที่โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจ
ก็ถ้าในแง่ของการใช้ชีวิตจริงๆก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะออกกำลังกายทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติเลยแต่ว่าข้อสำคัญก็คืออาจจะต้องเอ่อ limit นิดนึงว่าเราไม่ควรจะเหนื่อยเกินไปเหนื่อยเกินไปแค่ไหนก็คือทำงานแล้วก็ไม่ไหวละจะต้องหอบหายใจจนคุยแล้วก็ไม่ไหวอันนี้ก็อาจจะหนักไปแต่ว่าถ้าทำงานแล้วก็ไปได้เรื่อยๆออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ว่ายังคุยได้เป็นประโยคอันนี้
อืม
ครับ
ก็ถือว่าช่วยบำรุงเรื่องสุขภาพอีกอันนึงถ้าเป็นแรเป็นโรคหัวใจละการกินยาต่อเนื่องการดูแลหรือว่าไปตามนัดก็จะมีความสำคัญครับแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงงดบุหรี่ลดสุราอะไรอย่างนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องเอ่อปฏิบัติตัวเพิ่มขึ้นครับ
อืม
ครับ อย่างแนวทางการดูแล ค เรา สมมุติว่าเป็นผู้ป่วยแล้วคนรอบตัวเขา แนวทางการที่จะดูแลเขาเนี่ย มีแนวทางยังไงบ้างครับ?
ครับก็คือ <coughs> ครอบครัวก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยก็คือป่วยไปละบางทีบางคนถ้าเป็นเล็กเป็นน้อยเขาอาจจะช่วยใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแต่ถ้าเป็นมากๆหรือว่าเหนื่อยอาจจะต้องใช้ความเอ่อต้องใช้การพึ่งพาอันนี้ญาติก็จะมีส่วนสำคัญก็อาจจะต้องคอยย้ำเตือนเรื่องการนัดการทานยาให้สม่ำเสมอการดูแลสุขภาพลดปัจจัยเสี่ยงแล้วก็ไปตามนัดที่คุณหมอนัดครับก็จะเป็นช่วยเอ่อดูแลหรือว่าช่วย
ครับ ครับ อืม
support ในแง่ของผู้ป่วยครับอืม
อืมก็เป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นทั้งผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจเองรวมไปถึงคนรอบข้างนะคะที่จะต้องปฏิบัติกับผู้ป่วยโรคหัวใจอย่างไรนะคะสุดท้ายนี้ค่ะคุณพี่หมอกวางกระซิบมาว่าทางโรงพยาบาลมีกิจกรรมดีๆอยากให้คุณพี่หมอกวางฝากกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะก็ทางศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะก็มีกิจกรรมบริการวิชาการนะคะประจำปีจัดขึ้นทุกปีนะคะเราเรียกว่าเป็นโครงการ เอ็น ยู ซี ซี นะคะปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะเรามาในหัวข้อของ Innovative Cardiovascular Care นะคะ Integrating Multidisciplinary Approach Across the Lifespan นะคะในวันที่ หนึ่ง กับ สอง สิงหาคมนี้นะคะเพื่อเป็นการให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะทุกระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นแพทย์นะคะพยาบาลนะคะนักเทคนิคการแพทย์นะคะรวมถึงเป็นนิสิตแพทย์ด้วยนะคะก็ผู้ใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อลงทะเบียนนะคะเพื่อเข้าฟังได้ฟรีนะคะตลอดทั้งงานค่ะ
อ่าใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปลงทะเบียนได้เพราะว่างานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคมนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราได้ความรู้ในเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดไปเป็นจำนวนมากใช่เป็นข้อควรระวังข้อปฏิบัติสิ่งหนึ่งนะคะที่จะป้องกันโรคหัวใจได้นั่นก็คือการใช้ชีวิตอาหารการกินของเรานั่นเองค่ะเพราะว่าสุขภาพเราจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หมอทั้งสองท่านมากๆค่ะขอบคุณ
เยอะมากเลยครับ ขอบคุณนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดในห้องนั่งเล่าวันนี้ของเราค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นอะไรนะคะต้องติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ